สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Pongpuai วันนี้เรามาคุยเรื่องโควิด ที่ฆ่าชีวิตคนอเมริกันทุกๆ45วินาทีต่อ1คน45วินาทีต่อ1คน ลองคิดดูว่าผู้คนในอเมริกาจะตายเท่าไหร่ จากนโยบาย ที่ ท่านผู้นำของเขา เก่งกว่าหมอ คือเจ้ายารักษาโควิดมันยังไม่มี นะครับ ตอนแรกเขาก็ใช้ ทดลองใช้ไฮดรอกซีคลอโรควิน คิดว่าจะได้ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว สหประชาชาติ WHO คือองค์การ แพทย์ของสหประชาชาตินะ World Health Organization เนี่ย เขาประกาศห้ามทดลองใช้เจ้า ไฮดรอกซี คลอโรควินสำหรับรักษาละ คือนอกจากไม่หายแล้วยังทำให้ตายได้ด้วยจากโรคหัวใจจากพิษของยา แล้วถามว่าแล้วทำไมยังใช้รักษามาลาเรีย และรักษาโรค SLE ได้ครับ เพราะจำนวนขนาดยาที่ใช้มันนิดหน่อย มันไม่เยอะขนาดที่เขามาจะคิดว่าจะเอามารักษาโรคโควิด นะครับก็ตกลงห้ามแล้ว แต่ก็จะมีประเทศที่กำลัง มียอดตายสูงสุดในโลกเนี่ย คือบราซิล เขายังยืนยันที่จะรักษาต่อ เหมือนกับคนที่ไม่มีทางไปอะครับ ก็คือป่วยจนโรงพยาบาลไม่มีแพทย์ไม่มีสถานพยาบาลไม่มีเตียง รักษา อะไรใกล้มือก็จำเป็น ก็เจ้า ไฮดรอกซีโคลโรควินก็จะใช้ต่อไป ก็ทำให้ ไม่รู้ว่ายอดตายจากโควิดหรือยอดตายจากเจ้ายาตัวนี้ซะแล้วแหละ นะเอา ก็ท่านกำลังชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการนี้ส่งผ่านทีวีดาวเทียม13สยามไทย จันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งรอบทบทวนตีห้ถึงหกโมงเช้าจันทร์อังคารพุธพฤหัสพูดเสียยาวนะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็เข้ามาตรงนี้ครับ ตอนนี้ ประเทศจีนที่เราคิดว่าเขาหายแล้วเขาเปิดประเทศแล้วมีไอ้นู่นไอ้นี่ละแต่ว่าเขาก็ยังตามอยู่ตลอดนะครับ อย่างนี้คือมันเป็นโรคอุบัติใหม่เราไม่รู้จักมัน นะครับแล้วก็มันโจมตีเราแบบโอ้โหมันไม่ไว้หน้าไว้ตาเราเลยนะ รายงานคืออย่างนี้ครับ รายงาน ของจีนปรากฏว่าการติดเชื้อระหว่างรับประทานอาหารในห้องแอร์ การติดเชื้อในรถโดยสารแอร์ ในกรณีร้านอาหารที่มีแอร์นะครับปรากฏว่าแอร์มันสามารถพัดเชื้อไวรัสให้กระจาย ไปจาก คนที่ติดเชื้อนะ กระจายไปได้ถึง 8 คนเลยนะที่นั่งโต๊ะห่างๆไป นะครับ ในกรณีรถทัวร์ถ้านั่งเกิน 5 ชั่วโมง ถึงผู้ป่วยจะอยู่หลังรถนะครับ อยู่หลังสุดของรถ มันก็ยังกระจายไปติดคนอยู่หน้ารถได้ รวมข้างหลังประมาณ 7 คนนะไกลสุด นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังน่าระวังที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่า คนป่วยนั่งลงจากรถไปแล้วครับลงจากรถไปแล้ว ผู้มาที่หลังก็ยังจะติดได้ นะ เพราะฉะนั้น การ ที่เราควรไปในสถานที่เปิดแอร์นะก็ควรระมัดระวังอย่างยิ่งเลยในที่สาธารณะที่แออัด ใส่เครื่องป้องกันต่างๆให้ครบเครื่องของเหมือนกับโรงพยาบาลเลยคือใส่ชุดอวกาศถ้าอยู่ในห้องแอร์นะ ก็เป็นเรื่องที่ ผมให้เครดิตอาจารย์ต่อตระกูลยมนาถ วิศวกรใหญ่ ท่านบอกว่า ท่านเตรียมใส่ หน้ากากอนามัยขึ้นเครื่อง และตั้งใจว่าจะไม่เปิดหน้ากากเพื่อจะกินอะไรบนเครื่องตลอดเลยนะ ตอนนี้ ยังไม่สมควรไปนั่งกินในร้านอาหารที่มีห้องแอร์เพราะแอร์เป่า เชื้อ มาใส่ปากใส่จมูกเราได้รวมทั้งบนเครื่องบินด้วย จึงไม่แปลกใจทำไมพวกเดินทาง จึงติดเชื้อโควิดกันเยอะ นะครับ ท่านก็เน้นอีกทีหนึ่งท่านอาจารย์ต่อตระกูลยมนาคนะครับ ในที่สาธารณะที่เป็นห้องแอร์ อย่าถอดหน้ากากแม้แต่วินาทีเดียว นะ อันนี้ท่านก็ เตือนเรา ที่ กาดกำลังตก จากร้านอาหารเมื่อวานนี้ พอได้รับความเตือนมานี้ผมตกใจเลยครับเพิ่งเมื่อวานนี้เพิ่งไปกินในร้านแอร์มานะ เดินคือนั่งห่างๆเนี่ยครับ แต่ว่ามีร้านขายเบอร์เกอร์ในโรงพยาบาล มาตรฐานนะ ผมรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมมันร้อนนะ เขาไม่ใช่ลดอุณหภูมิเขาลดการเป่าลมแอร์ครับ เขาลดการเป่าลมแอร์ก็ อย่างว่าเขาโรงพยาบาลใหญ่เขาก็คงรู้มาแหละเตรียมการมาอย่างดีแหละ ว่ามันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นะครับ อ่ะ จะเลิกเรามาบอกว่า พอมาเริ่มเรื่องนี้ก็ต้องมาต่อใช่ไหม ต่ออย่างนี้ครับ ฮะ เจ้าโรคโควิดเนี่ยครับท่านได้เป็นเมื่อไหร่นะ อาการก็นะ เริ่มจากมีไข้นะ อ่อนเพลีย มีน้ำ คัดจมูกมีไอเจ็บคอปวดเมื่อย นะ แล้วพอมาจากนี้ก็จะมีปอดอักเสบแล้ว แต่ทีนี้มันก็จะมีว่า ไอ้อาการพวกนี้ ถ้าไม่มีเป็นโควิดได้ไหม เป็นได้นะครับ เนี่ย ไออาการที่เมื่อกี้เนี่ยมี ไอแห้งๆปวดเมื่อยตามตัว อาจจะมีน้ำมูกไหลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะมีคันตา ตาแดง นะ แล้วถามว่าแล้วมันยังไง มันก็จะต้องระมัดระวังนะครับอันนี้มาใหม่ครับ ลิ้นไม่รับรส จมูกไม่ได้กลิ่น อันนี้เพิ่งมาที่หลังนะครับ เราน่ากลัวกว่าอะไรหมดเลย ถ้าหากท่านไปโรงพยาบาลแล้วลิ้นไม่รับรส จมูกไม่ได้กลิ่นเนี่ยครับ ท่านได้รับสิทธิพิเศษตรวจฟรีรักษาฟรีเลยครับ นะ แล้วก็ผื่นขึ้น ปรากฏว่าผื่นขึ้นนี่ตอนนี้เนี่ยหลังๆในยุโรปเป็นเยอะมันมีบางทีเหมือน ผื่นตุ่มน้ำใสเหมือนอีสุกอีใสเลย นะ อันนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังไว้เพราะไม่อย่างนั้นปัญหามันก็จะมาเยอะแยะหมด นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาว่ากันต่อว่า เราจะทำยังไงกับพวกเรา นะ ทำยังไงกับพวกเราก็ไม่ทำแหละนะก็ดูนี่ครับ นะ ดูแยก เราแยกประเภท ว่า เป็นยังไงนะครับไม่ทราบจอจะอ่านชัดหรือเปล่านะ ก็ ให้ดูอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมขอชะโงกดูหน่อยผมก็มองไม่ชัดเท่าไหร่เหมือนกัน เจ้าโควิด -19 อยู่นี่นะครับ ไข้หวัดทั่วไปไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกตอนนี้มีหมดเลยนะ ก็ค่อยๆดู เราก็จะเห็นว่าวิธีดูแลตัวเองเนี่ย ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง แต่ทีนี้ ที่บราซิลครับเขาไม่สนคำเตือนของ World Health Organization เขายังยืนยันว่าเขาจะ ใช้ไฮดรอกซีโคลโรควินรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ต่อไป ก็คือ เขาไม่มีทางไปอ่ะ เขาไม่มียาอะไรเลยเขาก็คงจะคิดว่าเอาละวะ ขอให้มันรักษาได้แต่สหประชาชาติทำไมเขาเลิก คือเขาเริ่มแยกไม่ออกละ ระหว่าง เจ้าโรคหัวใจ ที่ตายเพราะหัวใจวาย มันเกิดจากเชื้อโควิด หรือเกิดจากเจ้า ยา ไฮดรอกซีโคโลควินซึ่งตอนนี้เหลือประเทศเดียวแล้วครับที่ใช้ อเมริกาก็ประธานาธิบดีทรัมป์เขาบอกเขาเลิกกินมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็แปลว่าวิธีนี้ประธานาธิบดีถอย แต่ของ บราซิลเขาไม่ถอยเขาลุยต่อ ก็นับศพเพิ่มไปเรื่อยๆตอนนี้เรารู้ว่าบราซิล น่าสงสารมากเพราะเราเริ่มเห็นศพ มาอยู่บนฟุตบาท เหมือน เอลซัลวาดอร์ละนะครับ แล้วก็รายงานของแพทย์เขาก็บอกให้เห็นชัดเจนเลยว่าอะไร ว่ามันรักษาไม่ไหว โรงพยาบาลไม่มีเตียง ไม่มีเครื่องช่วยหายใจ หมอพยาบาลก็ล้าเต็มทีละ คือหมอพยาบาลมีตายด้วยนะครับ ก็ มันก็นะ อย่างนี้จะทำยังไงท่านผู้นำผมก็ยังลุยแหลก ตัวเองอ้างว่าตัวเองเป็นนักกีฬาไม่เห็นเป็นไรติดมาก็หายเองภูมิต้านทานมาเองอะไรเงี้ยครับ ไอ้อย่างเงี้ย มันเริ่มต้นที่ไหนก่อนรู้ไหม มันเริ่มต้นที่อังกฤษก่อนครับ เจ้าอังกฤษเนี่ยประกาศนโยบาย เขาเรียก herd immunity ภูมิต้านทานฝูงชนทฤษฎีเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าคนในประเทศเนี่ยสัก 80% นะ มีภูมิต้านทานหมดละ อีก 20% อาจจะไม่ต้องวัคซีนเลยก็ไม่เป็น ก็คือว่า ก็คน 80% มันมีภูมิต้านทานคือมันไม่เป็นโรคอ่ะ มันก็ไม่มีโรคไปติดใช่ไหม นะไอ้20 คนเนี่ยไม่ต้องทำวัคซีนอะไรก็หายได้ ปัญหาคือว่า แล้วคนพวกนี้จะมีภูมิต้านทาน 80% ก็แปลว่าเขาต้อง ติดเชื้อ 80% ก่อน นะ ประเทศมี100 คนต้องทำให้ติดเชื้อหมดเลย 80 คน ก็มาถึงตรงนี้ครับเรื่องราวที่ น่าคิดก็คือเจ้า 80 คนเนี่ยครับ ที่ติดเชื้อเนี่ยแล้วจะมีภูมิต้านทาน 80% นะภูมิต้านทาน 80% แล้วเป็นไงครับ จะภูมิต้านทาน 80% มันก็จะมีป่วยหนักอยู่ 20% นะ คือแบบเฉยๆเลย 60 คนไม่มีรู้สึกรู้สาอะไรเลยครับพอติดเชื้อปุ๊บร่างกายสร้างภูมิต้านทานได้ ก็เป็นคนที่ไม่กลัวกับเจ้าโควิดอีกแล้ว แต่ 20% ที่ได้รับเชื้อไปจะมีอาการ วิกฤตครับหนักขึ้นก็คืออะไร ก็คือที่เมื่อกี้เนี่ยก็เริ่มมีปอดอักเสบ นะ มีปอดอักเสบทางเดิน ของลมหายใจอักเสบ แล้วลงมาถึง ได้ถึงหัวใจวายเลย ไอ้ตรงนี้ครับ ก็วิเคราะห์กันว่า ก็เป็นในเฉพาะ ผู้สูงอายุประมาณ65 ขึ้น ถ้าเป็นแล้วภูมิต้านทานมันไม่ค่อยมีก็จะเสียชีวิตไป ก็ตกลงเจ้า 20% เนี่ย ส่วนหนึ่งจากเป็นผู้สูงอายุ อีกส่วนหนึ่งจากภูมิต้านทานร่างกายเสียหายอยู่แล้วเช่น เป็นมะเร็ง เป็นโรคไต เป็นโรคอ้วน นะครับ หอบหืด ก็คือเหมือนประหนึ่งว่าพวกนี้ ไม่เป็นโควิดก็พร้อมจะตายอยู่แล้ว ใช่ไหม ก็ 20% ของพลเมืองโลก100 คนตาย 20% มันไม่ใช่เป็นหมด <laughs> ไม่ใช่ตายหมดขอโทษ 20% ที่เจ็บหนักเนี่ยหาย 4 ตายร้อยละ 4 แต่ 20% เนี่ยนะครับ ก็จะกลับบ้านได้ 16 คน นะ 20% เดี๋ยวก่อน 16 คนถูกละ แล้ว ก็ต้องไปลงหลุมฝังศพที่เตรียมไว้ 4 คน บราซิลนี่เขาโหดมากนะเขาขุดหลุมเตรียมไว้เป็นพันๆหลุมเลย คือเขาคาดการณ์ว่าผู้คนจะตายเท่าไหร่ แต่ทีนี้ มันไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุละตอนนี้นะครับ พวกวัยหนุ่มวัยสาวก็มีตายแล้ว ให้เห็นแล้ว โดยเฉพาะในอเมริกาน่ากลัวกว่า ตรงเด็ก ถ้าเด็กเกิดติดเชื้อเขาเรียกว่า ชื่อมอเตอร์ไซค์นะคาวาซากิ แล้วมีโควิด เด็กจะตายทุกคน นะ ก็เป็นที่แตกตื่นกันเลยแหละว่าเด็กตายทุกคนเฮ้ยอย่างนี้ยังไง นะ ตอนคนแก่ตายแอบดีใจนะข้างในว่ารักษารอดไปก็ไม่มีประโยชน์นอนติดเตียง โรงพยาบาลต้องจ่ายหลวงต้องจ่ายเงินตลอดจ่ายกับบำรุงบำนาญด้วยอย่างเงี้ย คนคิดบาปกรรม คือหมายถึงว่าหลังจากโควิดไปแล้วนะพลเมืองลดลง 20% โดยไม่ต้องคุมกำเนิด แล้วก็เป็นพลเมืองที่ ไร้สมรรถภาพแล้วเพราะอายุมากทำงานไม่ได้ ไอ้คิดอย่างนี้ครับ ตอนนี้กลับหลังก็คงไม่ทันละ ใคร สวีเดน สวีเดนยอดตายหน้าอเนจอนาถ แล้วเขาก็ยังยืนยันเขาจะใช้อย่างเนี้ย herd community herd immunity immune นะครับ ก็มาอย่างนี้ก็ว่ากันไป คนสวีเดนก็แอบมาเมืองไทยมากขึ้นมากขึ้น แล้วเราจะทำยังไงนะ ผมว่าประเทศไทยก็มีแนวบางอย่างที่ บอกเรามั่งไม่บอกเรามั่งนะ คือพวก สวีเดนนี่มักจะมีสตังค์ ท่านก็มาลงสุวรรณภูมินี่ฝันว่านะ แล้วก็นั่งคอปเตอร์จากสุวรรณภูมิมาลงดาดฟ้าโรงพยาบาล แล้วก็เข้ารักษาเลย แล้วโรงพยาบาลเราก็มาเชี่ยวชาญยอดเยี่ยม ก็ หายเกือบทุกรายแหละก็นั่งคอปเตอร์ กลับ นะฮะไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิแล้วกลับบ้าน นะพวกนี้ไม่ค่อยมาวุ่นวายกับข้างล่างหรอกเพราะว่าเขาก็มาชั้นหนึ่งของเขาอะ ปัญหาคือจะมีเครื่องบินบินไหมเท่านั้น เราก็จะได้ข่าวว่า โรงพยาบาลเอกชนไทยเริ่มทำเรื่องที่จะขอดูแล พวกผู้ป่วยโควิด ทั้งโลกเลยนะครับถ้าใครมาก็มาอย่างเงี้ย มาโดยไม่ต้องมาปะปนกับผู้คน ที่สนามบินเลยนะลงสนามบินก็ลงตรงโน้น ลงที่ไม่ต้องเข้ามาในอาคารว่างั้นเถอะแล้วก็นั่งคอปเตอร์ ขึ้นมาลงมา หลังคาโรงพยาบาลแล้วก็รักษากัน แล้วเสร็จแล้วก็กลับ เขาเล่าว่าปัญหาคือว่า กลับมาก็หลงเสน่ห์พยาบาลการรักษา ก็บางคนหายแล้วก็ อยู่ ให้เขาควบคุมอีก14วันแล้วก็เที่ยวเลยครับ เที่ยวว่า ปลอดภัยดีๆก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน หรือถ้าเกิด มันยังไม่หายดีเกิดมันเป็นใหม่ก็กลับมารักษาใหม่เฮ้ยไอ้อย่างนี้เรา ตกใจนะ ตกใจคืออะไร คือท่านไปเที่ยวไหนๆแล้วเกิด คือตรวจนะออกจากโรงพยาบาลมันไม่มีละ แล้ว14วันก็ไม่มีละ ก็ไม่น่าจะมี แต่ปรากฏว่าในประเทศจีนเพราะว่ามีคนสองคนมันดันกลับมาเป็นได้อีกนะครับ ไอ้อย่างนี้ ทำให้อู่ฮั่นเขาวุ่นวายอยู่พักหนึ่ง แล้วเขามีสตังค์เยอะ พบแค่5คน เขาตรวจหมดเลย11ล้านคน เราไม่มีตังค์ขนาดนั้นนะ โชคดีว่าเขาตรวจครบ11ล้านไม่มี ตอนนี้รายงานของจีนก็มีแต่มาจากต่างประเทศมาจากข้างนอกเหมือนของเรา จะเห็นว่า3คน1คนส่วนมากอยู่ในสถานที่กักกัน ก็คือมาจากต่างประเทศนั่นแหละ แต่ว่า ฟังจากหมอหมอไม่สบายใจเลย คือตอนเอาเข้ามาสถานกักกัน ท่านมาอย่างดีๆแล้วท่านไม่มีไข้ไม่มีอะไร เล่นสนุกสนานชมเชยประเทศไทยรับดีแต่คนไทยเขาบอกไม่ดียังไงก็แกเป็นคนไทย <laughs> ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วมาวันที่13 14เนี่ยเกิดมีไข้ตรวจปุ๊บ เป็นบวกเชื้อเป็นบวกก็แปลว่าติดจริงๆอย่างนี้เป็นเรื่องที่ น่ากลัวนะครับน่ากลัวจริงๆแล้วเราจะทำยังไง ทัวร์ก็อยากได้ตังค์เขา เขาเอาโรคมาติดแล้วทำยังไง ก็คงจะต้องทำอย่างนี้ครับ คือ เขาก็ โซเชียล อะไรนะที่แยกห่างกัน นะ ก็ต้องทำ เพราะว่าสตังก็ต้องเอา เสี่ยงก็ต้องทำแต่ว่าเห็นไหมครับประเทศ ใหญ่ๆทั้งหลายพวก สเปนพวกอิตาลีก็พยายามจะเปิดประเทศเพราะมัน ไม่ไหวมันอดอยากจริงๆนะถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เอาละก็มา สู้กันประเทศไทยไว้ลายชาติไทย คือ ตอนนี้เราชื่อเสียงในการดูแลคนไข้เราที่หนึ่งของโลกเลยนะ คือจากที่เราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาถือว่าไม่มีสตังค์ ด็อกเตอร์ ของอังกฤษ ผู้เชี่ยวชาญเลยนะ เขาบอกว่า ประเทศไทยสามารถดูแล เจ้าโควิดในราคาที่ ต่ำกว่าใครๆหมด เช่นหน้ากาก สอนชาวบ้านประชาชนเย็บเอง ทำเอง แล้วก็ซักได้ ถามว่าป้องกันได้ไหม ก็ป้องกันได้ถึง 80% แต่ที่ดีที่สุดคือคนไทย ใช้หน้ากากถึง 92% ไปไหนไปไหนก็ใส่หน้ากากหมด หมอฝรั่งคนนี้เขาบอกว่า วัฒนธรรมอันนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วดีจังใครไม่ใส่นะ แทบไม่ต้องให้ตำรวจว่าเลย ประชาชนมองหน้ากันเองต้องหามาใส่แล้ว นะ เขาท่านบอกท่านพบที่หนึ่ง แปลว่าเขาไม่มี คนที่ไปว่านะ เอาหน้ากากในกระเป๋าส่งให้เลยครับ เนี่ย มันเป็นวัฒนธรรมไทยที่ ฝรั่งดูแล้วบอกโอ้โหยอดยอดยอด แล้วท่านก็ไปถามคนที่เอาเตรียมหน้ากากมาให้เขาอะเขาบอก ให้เขาใส่หน้ากากได้ ผมก็เหมือนกับผมป้องกันตัวผมไง คือเขาไม่ไอจามเอาเชื้อโรคมาใส่ผมไง แล้วที่ผมใส่เนี่ยไม่ใช่ผมว่าคิดว่าไม่หายใจเอาเชื้อมานะ ผมป้องกัน ไม่ให้ผมไปติดคนอื่นเขา ถ้าทุกคนทำอย่างนี้หมดนะเชื้อมันก็หายหมดอะนะ มา ว่ากันจริงๆอะนะ อ่ะมาทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ตกลงโควิดจะลดไปเยอะถ้าเราใส่หน้ากากผ้าก็ได้หน้าผากอนามัยก็ได้ แต่ให้กระชับใบหน้าครอบทั้งปากและจมูกเอาครอบปากจมูกคืออย่างนี้ครับคุยไปแล้วดึงลงมาให้รูจมูกหายใจไม่เหมาะนะครับอย่างนั้นไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ว่าใส่แล้วมันครอบจมูกเนี่ยเข้าใจบางทีมัน อึดอัดนิดหน่อย อึดอัดนิดหน่อยนะ แล้วถ้าคนที่มีอนามัยในช่องปากไม่ดี อาจจะได้กลิ่น ปากของตัวเองแล้วก็อาจจะรำคาญ นะ รำคาญผมก็แนะนำให้ เขาบอกว่าเราต้องพกเจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์ไว้ ล้างมือเสมอ <laughs> ตอนนี้มีอย่างนี้ครับ ไอ้เจ้าสเปรย์พ่นปากอะทำให้ปากหอมละ ติดตัวไว้มั่งก็ได้ครับ เพราะบางทีพอไปแล้ว ลมหายใจที่ผ่านคอมากลิ่นมันไม่น่าดมเท่าไหร่ละนะ ท่านก็เอาสเปรย์นะครับสเปรย์ปาก มันก็จะเป็นกลิ่นหอมของเปปเปอร์มินต์ ชาโมไมล์กลิ่นเหมือนเก๊กฮวย แล้วก็อยู่ได้ทำให้เราไม่ต้องดึง หน้ากากให้มันมีรูจมูกหายใจข้างนอกนะ ก็ต้องระวังนะ ตกลง ออกจากบ้านก็มีหน้ากากแล้วอย่าลืมเจลล้างมือนะครับพกติดตัวไว้ แล้วก็ กระดาษทิชชู่ต้องพกไปนะครับ เพราะว่าเวลาจามไอเนี่ย เราจะได้ดึงหน้ากากแล้วก็จามไอได้ แล้วจับต้องผิวพวกนี้นะก็ต้องล้างมือตลอดเวลา เดินทางโดยรถส่วนตัวปลอดภัยกว่าเพื่อน ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา แล้วเวลาใส่อย่าเอามือไปสัมผัสพื้นผิวหน้าหน้ากากนะเพราะมันอาจจะมีเชื้อโรคมาติดอยู่ใช่ไหม เอาละ ก็มาถึงตรงว่า แล้วยังไงก็ต่อนะครับเดี๋ยวผมอ่านไปเรื่อยๆเพื่อพวกเราจะได้รู้มากขึ้น นะครับหรือเรียกการสัมภาษณ์สิ่งของราวบันไดอะไรต่ออะไรเนี่ยถ้าจับเมื่อไหร่ลูกบิดลิฟต์ ปุ่มลิฟต์นะ พวงมาลัยพวกเกียร์รถนะครับ ยังจะต้องใช้ เจลเสมอเลยนะครับ ล้างมือเมื่อจับเงินเหรียญ ใช้บัตรโดยสารรถเนี่ย พอจับเสร็จก็ต้องล้างมือเลย ขึ้นรถสาธารณะอย่า พยายาม หลีกเลี่ยงการจับ ตัวถังรถราวอะไรต่ออะไรแต่เจ้าราวมันต้องจับอยู่แล้ว เพราะอย่างนั้นเดี๋ยวเราก็ล้มแต่ว่าพอลงรถปุ๊บเรื่องแรกที่ทำก็คือต้องล้างมือเลยนะ ระหว่างอยู่บนรถต้องมีสติ อย่าเอามือไปขยี้ตาจับหน้าตาจมูก นะ เลี่ยงรับประทานเครื่องดื่มระหว่างเดินทาง ล้างมือทันทีหลังจากลงรถ หลังจากถึงจุดหมายปลายทาง อุปกรณ์พวกนี้เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ดีที่สุดพวกมือถือ โทรศัพท์ คีย์บอร์ดพนักเก้าอี้ครับแอลกอฮอล์เช็ดหน่อยก็ดี เก็บโทรศัพท์มือถือไว้แก่ตัวอย่าไปวางไว้บนโต๊ะ เพราะว่าบนโต๊ะอาจจะมีเชื้อมันจะมาติดอยู่ในมือถือเราได้นะครับ หลีกเลี่ยงการพูดคุยอย่างใกล้ชิดหรือรับประทานอาหารเป็นกลุ่ม นะครับก็อย่างที่บอกอะนั่งอยู่ในห้องแอร์นะ มันสามารถข้ามมา8โต๊ะ <laughs> ตกลงที่เราว่า1เมตรมันไม่พอ ภาชนะส่วนตัว ช้อนส้อมตามไปหน้าแก้วเกิมเอาของเราเป็นส่วนตัวเลยครับ เข้าห้องน้ำ ถ่ายหนักนี่ครับ ก่อนจะกดชักโครกควรจะปิดฝาก่อนนะ เพราะว่าน้ำอาจจะกระเด็นออกมาได้นะแล้วล้างมือด้วยสบู่อย่างน้อย20วินาที หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดผู้ป่วย โดยเฉพาะ ผู้ป่วยที่มีอาการไอจามมีน้ำมูก เสร็จภารกิจเลิกงานกลับบ้านทันทีอย่าไปแวะที่มีคนเยอะๆล้างมือก่อนเข้าบ้านด้วยเจลและน้ำสบู่ ก่อนเข้าบ้านนะ รองเท้าถอดอยู่ข้างนอกครับเข้าไปก็อาบน้ำสระผมเปลี่ยนเสื้อผ้า ทำความสะอาดสิ่งของที่เราเอาออกไปนอกบ้านเช่นกระเป๋า รองเท้ากุญแจก่อนเก็บเข้าที่เพราะว่าอาจจะมีเชื้อโรคติดอยู่ตามผิวของพวกนี้ครับ ทำความสะอาดโทรศัพท์มือถือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนใช้งาน นะ ห่างจากผู้คนในบ้านสัก 1-2 เมตรถ้าเข้าไปใหม่ๆนะครับ แล้วก็คนในบ้านเองอาจจะมีเชื้ออยู่เพราะฉะนั้น ก็ห่างจากบ้านก็ดีแยก ของใช้ส่วนตัวไม่ปะปนกันในบ้าน นะ กินร้อน ปรุงสุกใหม่70องศาฆ่าเชื้อได้ ก็ปิดชักโครกเมื่อกี้พูดไปแล้วไอจามให้ใช้กระดาษทิชชู่ ปิดไว้แล้วก็ทิ้งลงถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด หลังจากนั้นก็ล้างมือด้วยน้ำสบู่ สังเกตอาการป่วย ของตัวเองและคนในบ้านทุกวัน อาการผิดปกติของโควิดก็1มีไข้สูงเกิน 37.5 องศา ร่วมกับอาการทางเดินหายใจเช่นไอจามมีน้ำมูกคือมีไข้แล้วมีไอจามมีน้ำมูก แล้วก็มีประวัติไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงท่านอาจจะโทรไปแจ้ง1422ได้เลยนะครับ ออกจากบ้านไม่ว่าไกลๆใกล้หรือไกลตอนนี้ต้องถือว่าไม่ปลอดภัย สถานที่มีเชื้อได้ทั้งนั้น ต้องระวังตัวเองให้มาก โดยเฉพาะนะครับหน้ากากต้องใส่ไว้ นะ ต้องล้างมือให้บ่อยอย่าแตะใบหน้าตาจมูก ต้องบางทีเราก็อัตโนมัติเราก็ลืมๆนะครับให้มีสติเข้าไว้ เนี่ยอย่างนี้เป็นเรื่องที่เราต้องระมัดระวัง นะ อย่าถอดหน้ากากเวลาไปไหน แม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ทำ ก็ต้องอุตส่าห์นะอุตส่าห์อดทนหน่อยนะ ครับพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ